สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่ช่องโฮมกัน Channel นะครับ หรือว่า โฮมกัน Channel นะครับ ครับวันนี้ ผมพ่อชอหนุ่ยนะครับ หรือว่าช่างหนุ่ยนะครับ วันนี้จะมา รีวิวนะครับ รถนะครับ Yamaha Belle 80 นะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็เป็นรถ มรดกนะครับ มรดกของคุณพ่อนะครับ พ่อผมเองนะครับ ซึ่งท่านก็ได้ จากผมไปแล้วนะครับ ก็ทิ้งมรดกไว้ นี่นะครับ Belle 80 นะครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาก็ จำความได้ก็เห็นรถคันนี้แล้วนะครับ พอย้อนความไปนะครับ เมื่อปี ประมาณปี 2016 นะครับ หรือว่าปี น่าจะปี 57 58 นะครับ ผม กลับมาจาก เกาหลีนะครับ เมื่อก่อนผมไปอยู่เกาหลีใต้นะครับ ผมก็ได้กลับ มาแล้วก็มา ทำสวนอยู่บ้านนะครับ ก็เวลาว่างผมก็เลยเอารถคันนี้ออกมารื้อใหม่นะครับ ของเดิม ที่อยู่กับรถนะครับ จะมี ขาสตาร์ทนะครับ แล้วก็ กรองนี้ก็ของเดิมนะครับ ส่วนฝาสูบนี่ของใหม่ เพราะว่า ตัวเก่าผมไปเผาไฟแล้วก็ เคาะ กะว่าจะเผาเคาะเขม่านะครับ แต่ว่ามันทำให้มันเบี้ยวนะครับ เลยต้องหา ซื้ออะไรมาใส่นะครับ ก็ไปได้ฝาของ Y80 นะครับ แต่ว่ามัน ตอนที่ผมทำใหม่มันจะไม่ใช่ฝาเดิมของมัน อันนี้เพิ่งหามาใส่ใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวกันลายนี่ก็ของเดิมนะครับ ส่วน ไฟนะครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่เมื่อปีที่แล้วนะครับ ที่ผมแต่งตอนแรกๆมันจะเป็นของแต่งใส่นะครับ เดี๋ยวจะพาดูทีละอย่างนะครับ สวิตช์นะครับก็ ไม่ใช่ของเดิมนะครับ ผมซื้อมาเป็นของรุ่นไหนจำไม่ได้สั่งใน Shopee มาแล้วผมก็มาโมระบบไฟใหม่นะครับ ระบบไฟจะเป็น 12 โวลต์นะครับก่อนอื่นต้องขอ นำเรียนก่อนว่าผมเองจบช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับปวส.นะครับ ก็พอมีความรู้เรื่อง ไฟฟ้าอยู่บ้างนะครับผมก็ มาเดินระบบไฟ เช็คไล่ใหม่หมดนะครับไฟเลี้ยวไฟอะไรออกหมดนะครับถ้ามีแบตเตอรี่แต่ว่าตอนนี้แบตที่ใส่ มันเสื่อมแล้วนะครับ ดุมเบรกนะครับยังเป็นของเดิมนะครับดุมเบรกมัน สภาพมัน ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าสายไม้นี่มันรูมันสนิมกินแล้วมันต่อออกไม่ได้นะครับ ส่วนบางคนหน้านี้เพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วนะครับของเดิมมัน แตกนะครับเพราะว่าผมเอาตะกร้ามาใส่นะครับช่วง 2-3 ปีที่แล้วเอาตะกร้ามาใส่นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเอามาจากรถจักรยานนะครับมารัดใส่ไว้ใส่ ขวดเบียร์นะครับไฟหน้าครับไฟหน้าก็ยังเดิมๆนะครับ ยัง Made in Japan อยู่นะครับไฟหน้า ส่วนแต่นี้เป็นของซื้อมาใหม่นะครับเป็นแต่ 12 โวลต์นะครับ มาดูเรื่องระบบ น้ำมันนะครับ ปั๊มนี้ปั๊มน้ำมันปั๊ม 2T นี้จะเสียแล้วนะครับคันนี้ ผมใช้ วิธีการเหมือนเครื่องตัดหญ้านะครับผสม ในถังเลยนะครับอันนี้ก็มีไว้โชว์เฉยๆนะครับ โชว์ว่ามีเฉยๆนะครับ ตัวอันนี้ก็ของเดิมนะครับแต่เบาะจะเป็นเบาะใหม่นะครับเป็นพลาสติก ครับเบาะเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนเรื่องที่ประสบปัญหาตอนแรกที่ทำนะครับก็ ถังน้ำมันครับมันจะรั่วตรงนี้อันนี้เป็นถังใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยน ที่หลังเห็นไหมครับเปลี่ยน2รอบนะครับ อันนี้เป็นถังน้ำมันที่สั่งจาก ในเพจนะครับจะมีเพจใน Facebook ที่เป็นเพจเกี่ยวกับรถ รุ่นนี้โดยเฉพาะชื่อเพจอิซาเบลนะครับ ส่วนโช้คนะครับโช้คก็เพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วครับของเดิมมันจะมีตรงอันนี้ลงมานะครับอันนี้ก็ ไปเลี้ยวซื้อใหม่นะครับ ไฟท้ายก็ ซื้อใหม่นะครับตรงกรอบมันแต่ว่าตัวฐานมันยังเดิมนะครับ ส่วนป้ายแล้วก็หางเต่านี่ของเดิมนะครับอันนี้ป้ายเดิมๆเลยนะครับป้ายหนองคาย ป้ายคลาสสิกส่วนกันตกนี่ก็ สั่งมาจากร้านวินสันราชบุรี อันนี้ฝาถังนี่ฝาถังเดิมนะครับ ส่วน ตัวล็อกถังนี่ ไม่มีนะครับรุ่นนี้หาไม่ได้นะครับ หาได้ ก็แพงนะครับ สู้ไม่ไหว ส่วน กุญแจนะครับ ผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับกุญแจนี่นะครับ กุญแจชุดกุญแจจะเป็นชุด ไม่ใช่ของเดิมนะครับ ส่วนกุญแจคอ นี่ของเดิมนะครับ ของเดิม ใช้ได้อยู่นะครับ ล็อกได้ นะครับ นี่กระจกนะครับ อันนี้ก็ซื้อใหม่นะครับ ตัวประกับของคันเร่งนี่ก็ของเดิมนะครับ ส่วน ปัญหานะครับของรถเก่านะครับ ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับคาบูนะครับ ผมทำปีแรกๆนี้ซื้อสั่งมาของมือสองมาประมาณ 2-3 ลูกนะครับ แต่มันไม่นิ่งนะครับ มันสตาร์ทเครื่อง ติดยากนะครับ แต่ว่ามันแรงอยู่นะครับ ผมก็เลยเมื่อ2 ปีที่แล้วก็เลยตัดสินใจ สั่งนะครับ สั่งใหม่ จากประเทศจีนนะครับ ไปดูคอมเมนต์จาก เพื่อนๆที่เขาแต่งรถนะครับ ก็ สั่งมานะครับ ประมาณ600 กว่าบาทนะครับ สั่งมาปุ๊บไม่ต้องจูนอะไรมากนะครับ แค่เร่งรอบเฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสตาร์ทติดง่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ท กันดูนะครับ กะว่าจะขับคันนี้นะครับ ไปออกไปถ่ายคลิป โคกหนองนาแถวบ้านนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะลอง สตาร์ทดูก่อนนะครับ ว่าจะสตาร์ทติดไหมหลังจากที่ จอดไว้ประมาณ น่าจะเกือบ2 เดือนได้นะครับ เพิ่งเอามาล้างนะครับ ดีที่หนูไม่กัดสายไฟนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ อันดับแรกต้องเปิดก๊อกน้ำมันให้น้ำมันลงไปที่คาบูก่อนนะครับ เพราะว่ามันจอดไว้นานน้ำมัน ที่ค้างคาบูมันจะระเหย ทิ้งนะครับ นี่ยางก็ยังไม่ได้เติมลมเลยนะครับ เดี๋ยวจะเติมลมก่อน ครับ เปิดสักพักนะครับ ก็ปิดวาล์วแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ จะติดไหม เงียบเลยนะครับ สงสัยโดนน้ำไปเยอะนะครับ อ้าว ใกล้แล้วครับ มีเสียงนี้เกือบใช่แล้ว เริ่มมีควันแล้วครับ เริ่มมีควันแล้ว อ้าว นี่นะครับ คาบู made in China นะครับ จาก Shopee นะครับ ติดแล้วครับ ติดแล้ว นะครับ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายออกอยู่นะครับไฟท้าย แต่ไม่แน่ใจว่าไฟด้านหน้าออกไหม ไฟหน้าน่าจะขาดแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวยังออกอยู่นะครับไฟเลี้ยว นะครับคาบู made in China นะครับก็ถือว่า ใช้งานได้ดีครับรถไม่ได้ ขี่ประมาณ2 เดือนนะครับจอดทิ้งไว้ นะครับถือว่าโอเคนะครับสำหรับ การ กลับมา ใช้งานอีกครั้งในรอบหลายเดือนนะครับสำหรับรถ มรดกพ่อนะครับ Yamaha Belle 80 นะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง Made in Japan เลยนะครับ เครื่อง Made in Japan นะครับเมื่อก่อนประเทศไทยยังไม่ได้มีฐานการผลิตนะครับ ก็เอาเครื่องมาจากญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คันนี้นะครับในการเดินทาง ถ่ายเก็บ ภาพ แถวบ้านนะครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม